สวัสดีครับร้านกรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่น หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ สีเทานะครับ ตัวนี้เทาเลยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมผมขอสามนาทีนะครับ ให้ลูกค้าไปดูว่ามีมีมีรุ่นไหนบ้างนะครับ ก็ดูในอัลบั้มนะครับ สวัสดีครับร้านกรนะครับอ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือไม่ก็อยากดูรุ่นอื่นเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าทุกแบบนะครับ เจ็ดสิบแจ็คนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ Made in Japan นะครับ ก็ไปที่ ไลน์ นะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ปกตินะ ค้นหานะครับ ก็เป็นไลน์เป็นไลน์ส่วนตัวของลูกค้านะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ก็เอ้ยไม่ใช่กดค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ at K R O N นะครับ K R O N นะครับ ก็คือชื่อร้านผมเลย at นะครับ มี at ด้วยนะ K R O N นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ แล้วลูกค้าก็กดเพิ่มเพื่อน เสร็จแล้วก็กดแชทนะครับ อ่ะจะมาหน้านี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแผนที่ร้านนะครับ กด กดไปได้เลย กดปุ๊บ มันจะนำทางมาให้เลยนะครับ อยู่คลองหนึ่งนะครับ ออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ เป็นแผนที่ใน Google นะอย่างเงี้ย ผมอยู่อยุธยานะ กดนำทางปั๊บ นำทางมาให้เลยนะครับ อยู่หลังฟิวเจอร์นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ก็เป็น YouTube เป็น Shopee กดไปจะเป็น Shopee ผมเลยนะครับ เหมือนกัน Shopee นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู อ่า โทษที Shopee อ่ะ มาละนะครับ ลูกค้า อ่ะ ลูกค้า โปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นอยู่ตรงนี้นะ เลื่อนขึ้นมานิดนึง นี่คือโปรโมชั่น จะเป็นโค้ดส่วนลดของ Shopee ให้นะครับ ผมจะลงเอาไว้ให้เรื่อยๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่นะ ปุ๊บ อ่ะ เหมือนกัน ผมไปแยกอัลบั้มไว้ให้เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น แวนเวิร์นะครับ วิทยาทั้งหมดนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ Facebook ไอ จี นะครับ แผนที่ตรงนี้ เอ้ย อัลบั้ม กดเลยครับ กดปุ๊บนะครับ ถ้ามีโปรโมชั่นมันจะขึ้นตรงนี้เลย มีโปรโมชั่นให้ นี่คือ ไลน์ นะครับ อ่ะ ตรงนี้คือลูกค้าเลื่อนตรงนี้ก็ได้ แต่ไม่ต้องเลื่อนก็ได้ เพราะว่ามันมันหาไม่เจอมันเยอะ มันมีมันมีเป็นพันมีมันมีเป็นพันๆนะนะครับ นี่คืออัลบั้มแยกนะครับ เลื่อนได้นะครับ เห็นไหม กระเป๋าคาดอก กระเป๋าสะพายข้าง ดาว เจ็ดสิบ นะครับ พวกนี้ก็เป็นแฟชั่น พวกพวกรันสตาร์ มูฟ อะไรพวกนี้นะ ซี เอ็กซ์ คลาสสิก แจ็ค แล้วก็แวน แวนสามอัลบั้มเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ เล็กๆนะ กดเลยปุ๊บ นี่คืออัลบั้มแยกเหมือนกันอีกแล้วนะครับ กระเป๋าเป้ หมวกนะครับ แจ็คญี่ปุ่นนะครับ นี่คือญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ สมมุติว่าอ่ะผมเอาแจ็คญี่ปุ่นปุ๊บนะครับ เลื่อนเลยครับ เลื่อนมาปั๊บ นี่คือญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ สมมุติว่าอ่ะเอาเอาทำลายอ่ะปุ๊บนะครับ ดูรูปไม่พอเลยขอรูปอยากจะอยากจะขอรูปเพิ่ม จะกดทักไปหาแอดมินไม่ต้องขอครับ เลื่อนครับ YouTube เลย สวัสดีครับ ร้านก่อนนะครับ อ่ะแล้วก็กดตรงนี้นะครับ สมมุติว่านะ สมมุติลูกค้าอยากจะสั่งใช่ไหมครับ อ่ะกดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ กดคำว่าสั่งซื้อทีนึงปุ๊บ มันจะมีเบอร์ขึ้นมา เลยว่ามีของไหม ถ้าไม่มีคือหมดนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ่ะมานะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ กล่องสีแดงนะครับ อ่ะ อ่า ลูกค้า ถามว่าได้อะไรบ้างนะครับ ก็คือได้รองเท้านะครับ ได้ป้ายราคานะครับ ป้ายราคาแล้วก็กล่องรองเท้ากระดาษห่อนะครับ แล้วก็ถุงร้าน แล้วก็กล่องไปรษณีย์นะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์คือกล่องสีแดงนะครับ ถ้าเป็นกล่องดำก็เป็นรุ่นธรรมดานะครับ ก็คือคลาสสิกนะครับ อ่า รูปสินค้านะครับ แล้วก็ผมพูดทุกคลิปเลยนะครับ เบอร์รองเท้านะครับ ไม่ต้องดูนะครับ ดูแค่ ซี เอ็ม คือความยาวเท้านะครับ Converse บ้านเรามี สาม ตารางไซส์นะครับ พื้นบาง แจ็ค All Star นะครับ สาม ตารางไซส์ ดูแล้วเดี๋ยวมันจะงงนะครับ ตัวแรกนะครับ ไม่มีจุดห้านะครับ แปดจุดห้า เก้าจุดห้า สี่จุดห้า ห้าจุดห้า อะไรที่เป็นจุดห้านะครับ ปลอมนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือของปลอมนะครับ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่า เลิกถามแท้ปลอมเถอะครับ เพราะว่าไม่มีใครบอกตัวเองขายของปลอมนะครับ ถ้าบอกผมขายของปลอม พี่ซื้อไหม พี่ก็ไม่ซื้อใช่ไหมครับ ทุกคนบอกแท้หมดอะครับ นะครับ แต่พอได้ของไปก็คือของปลอมนะครับ ให้ถามว่ามีหน้าร้านไหม มีเบอร์โทรไหม สองอย่างนี้จบนะครับ อ่ะ อย่างผมอย่างเงี้ย เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่ง เจ็ดสี่เจ็ดสี่ ใช่ไหม เอาเบอร์โทรผมอะพิมพ์เข้าไปใน Google เลย จะมีประวัติบอกเลย ร้านอยู่ที่ไหน รูปร้านยังไงอะไรมีประวัติบอกหมดนะครับ อ่ะ อ่า รหัสสินค้านะครับ ชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็สีนะครับ สีเทานะครับ อ่า ประมาณนี้นะ กล่องสีแดงนะครับ อย่างที่ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย มันปลอมได้เหมือนทุกอย่างหมดนะครับ คือลูกค้าดูไม่ออกหรอก ผมทำ YouTube ขายของนะครับ ผมไม่สามารถขายของปลอมได้เพราะมันโดนจับนะครับ มันเห็นหน้าคนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีใครทำรีวิวขายของปลอมนะ เรา เราไปสังเกตนะไม่มีนะครับ เดี๋ยวนี้ต้องพูดแท้ปลอมกันบ่อยมากเลยนะครับ เพราะว่าคือลูกค้าโดนกันมาเยอะอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเช่นเรื่องสำคัญสุดเลยนะครับ ลูกค้าผมพูดบ่อยมากเลยนะ เลิกเถอะเก็บเงินปลายทางเนี่ย มันเป็นอะไรที่แม่งศูนย์อ่ะ ผมบอกตรงนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างเงี้ย คือลูกค้าใช่ไหม ขนส่งมาแล้ว จ่ายเงินปั๊บ ใช่ไหมครับ เปิดเปิดดูวับ ทำไงครับ ถ่ายรูปส่งไป บล็อกครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดนบล็อกหนีหมดนะครับ แล้วตามยังไงครับ เงินให้ใครครับ เงินให้ขนส่งไปแล้ว มีใบสลิปโอนไหมครับ ไม่มีอีก นะครับ อันนี้คือเป็นหลักลองถามตำรวจดูนะครับ ตำรวจจะบอกเลยว่าทำอะไรไม่ได้ เพราะไม่มีหลักฐานในการซื้อขายนะครับ หน้าร้านไม่มี เบอร์โทรติดต่อก็ไม่มีนะครับ ศูนย์ครับ อย่างผมอย่างเงี้ยทำไมต้องโอนก่อน ก็เพราะผมมีผมมีหน้าร้าน เบอร์โทรมี ที่ตั้งร้านมี แผนที่ร้านมีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวอีก อ่ะ ก็ประมาณนี้ลูกค้าคือโอนเงินเสร็จโทรมาหาผมได้ ส่งของหรือยังครับ ขอเลขหน่อยครับ จบ ได้ของไปเปิดมาไม่ตรงปก หรือมีอะไร โทรถามได้ไหม มาหาได้ไหม มาได้ครับ สบายใจกว่าไหมครับ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ สีเทาตัวนี้สวยเลยนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้ ผมมีแต่หุ้มข้อนะครับ ไม่หุ้มไม่มีนะครับ สาขาอื่นผมไม่ทราบว่ามีไหม น่าจะมีนะ แต่ผมผมผมเอาแต่หุ้มข้อมานะครับ อ่ะ สวยเลยนะครับ สวยเลยตัวนี้เทาสวย คือเทา เทาที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นเทาอ่อนๆใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เป็นเทาเข้ม เทาสวยจริงๆตัวนี้ผมยอมรับเลยว่าสวยนะครับ อ่ะ ผ้าแคนวาสนะครับ ผ้าแคนวาสนะครับ ทั่วไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เจ็ดสิบ คือพื้นเคลือบเงานะครับ เห็นไหมหัวจะเงาวิ่งเลยนะครับ อ่ะ เงาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นพื้นเคลือบเงาหมดเลยนะ คือไม่ใช่เคลือบแต่หัวนะ เคลือบทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดนี่เลยนะครับ อ่ะ มาพร้อมด้วยขอบผ้านะครับ เจ็ดสิบ จะเป็นขอบผ้านะครับ เจ็ดสิบ จะเป็นขอบผ้า ถ้าเป็นธรรมดาก็เป็นรุ่น เป็น เป็น ไม่ใช่ขอบผ้านะครับ อ่ะ ต่อมานะครับก็ โลโก้เป็นหนังนะครับ หนังสีขาวกับสีดำ สีดำจะเป็นตัวอักษรที่ปั๊มลงไปนะครับ สีขาวจะนูนขึ้นมานะครับ จะเป็นหนังเลยนะ ตัวนี้จะเป็นหนังเลย เชือกนะครับ เชือกเหมือนเดิมนะครับ เจ็ดสิบ จะเป็นเชือกถักมาให้ นะครับ เชือกถักสีครีม สีครีมนะ ไม่ใช่ขาวนะครับ คือเป็นสีเดียวกับตัว ตัวพื้นเห็นไหม ครีม off-white นะครับ ลูกค้าสังเกตที่โลโก้นะครับ ตรงนี้คือสีขาว ตรงนี้คือสีครีมนะครับ เชือกสีครีมนะครับ ไม่ใช่เชือกสีขาวนะครับ อ่า ถ้าเป็นเชือกสีขาวก็จะเป็นรุ่นธรรมดาก็ เชือกธรรมดาก็หนึ่งร้อยยี่สิบ เชือกเจ็ดสิบก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อ่ะ มาแงะดูกันนะครับ ผมก็จะพยายามสอดแทรก แท้ปลอมนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าโดนกันเยอะนะครับ ผมก็ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ มันทำไม่ได้ครับ เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะทำอะไรไม่ได้นะครับ ง่ายๆเลย ให้พี่ไปแจ้งความยังไงเขาก็ไม่ตามให้หรอก คือตำรวจเขามีงานเขาเยอะ ผมบอกเลยนะครับ งานเขาเยอะแล้ว แล้วอย่างเงี้ย คือคุณซื้อ แปดร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย มันตามยาก มันตามยากนะครับ บอกเลยว่ามันตามยาก ง่ายๆเลยทำใจว่าศูนย์นะครับ ลองมาซื้อของแท้ดูบ้างนะครับ มันไม่ได้น่ากลัวนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าคือ คือลูกค้าจะคิดว่า เฮ้ย ของแม่งถูกว่ะ มันบอกของแท้ลดราคา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ คืออย่างเงี้ย คือของแท้เนี่ย มันไม่ใช่ ที่ผมบอกมันไม่น่ากลัว เพราะมันมีป้ายราคาไงพี่ ทุกร้านก็ทุก ทุกช็อปก็ต้องคือราคาเดียวกันไง ผมไม่ได้ตั้งเองว่า เฮ้ย ต้องราคานี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ของปลอมมันก็ตั้งต่ำลงไป ของแท้ต้องตั้งสูง ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าของแท้คือมีราคานะครับ มันก็เหมือนพี่เข้าไปซื้อของในเซเว่นอะ เป๊ปซี่ ขนมมันก็มีราคาบอก ทุกเซเว่นก็คือราคาเดียวกันนะครับ ของถูกบนโลกใบนี้ไม่มี มันไม่มีหรอกครับ อ่ะ ก็พื้นนะครับ เป็นพื้นตัวนี้นะครับ เหมือนเดิม ซอฟต์ถอดได้นะครับ ข้างในนะครับ ก็จะเป็นยางสีฟ้า ฟ้าเขียวนะครับ หนึ่งชั้น จะเป็นนิ่มๆนะ นิ่มๆ แล้วก็พื้นตัวนี้นะครับ สองชั้นนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมเนี่ย <laughs> มันก็เหมือนทุกคลิปนะ ตัวนี้เป็น เป็น เป็นผ้ากระสอบนะครับ แล้วก็ยางสี สีนี้นะครับ เป็น เป็น เป็นซิลิโคนนิ่มๆนะครับ อ่า เป็นสองชั้นนะครับ ก็รวมกันเป็นสี่ชั้นนะครับ ข้างในก็ปกติเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เหมือนเดิมอีกนะครับ ป้ายตัวนี้นะครับ มีข้างเดียวนะครับ คืออยู่ข้างขวานะครับ เอาไว้ให้ใส่ชื่อนะครับ มีข้างเดียวปกติ ถ้าป้ายนี้มีสองข้างคือไม่ปกตินะครับ อ่า ต้องมีข้างเดียว ประเทศนะครับ ประเทศเวียดนาม อ่ะ อ่า ประเทศเวียดนามนะครับ ประเทศเวียดนามนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ คือประเทศเนี่ยไม่ต้องสนใจหรอกนะครับ สนใจว่าแท้ก็พอนะครับ เพราะว่า หนึ่งรุ่นใครจะผลิตมันก็คือหนึ่งรุ่น เจ็ดศูนย์ รุ่นหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ใช่ไหมครับ ประเทศไหนผลิตมันก็คือรุ่นหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถ้าประเทศอื่นผลิตเป็นรุ่นอื่นมันก็คือเป็นรุ่นอื่น ใช่ไหมครับ แยกรุ่นไม่ได้แยกประเทศนะครับ หนึ่งประเทศผลิตหลายรุ่น หนึ่งรุ่นผลิตหลายประเทศ งงไหม ไม่งงนะ คือเจ็ดศูนย์คือเจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนมากก็จีนเวียดนามอยู่สองประเทศนี่นะครับ แต่แต่อันนี้คือเวียดนามนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีพิเศษซึ่งผลิตรอบเดียว หมดแล้วคือหมดเลยนะครับ มันไม่เหมือนของปลอม ของปลอมก็จะผลิตตลอด พอพอต้นเดือนปั๊บ อ่าลูกค้ามองมองไว้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอสิ้นเดือนค่อยสั่ง ก็มีให้อีก เดี๋ยวอีกสามเดือนค่อยสั่ง มันก็มีให้อีก เพราะมันผลิตตลอดไม่มีวันหมด แต่อย่างเงี้ย ลูกค้ารอต้นเดือนกลางเดือนอาจจะหมด ลูกค้าก็ไปหา ลูกค้าสังเกตเวลาที่ใครที่หาหาของยากๆน่ะนั่นแหละครับคือของแท้ มันผลิตรอบเดียวหมดแล้วคือหมดเลยนะครับ อ่าก็ อย่างที่ผมบอกนะ สังเกตง่ายๆนะครับ มีอยู่สามจุดนะครับ จุดแรกคือไซส์รองเท้านะครับ จะไม่มีครึ่งนะครับ ครึ่งคือของปลอม สี่จุดห้า เก้าจุดห้า แปดจุดห้า อะไรที่เป็นจุดห้าเนี่ยนะครับ ของแท้จะไม่มีนะครับ มีครับแต่มันแพงนะครับ อ่ะสองเลย มีหน้าร้านนะครับ สามมีเบอร์โทร สามอย่างเนี้ย เข้าองค์ประกอบ <laughs> เข้าองค์ประกอบก็ต้องแท้แน่นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่ลงโพสต์ไว้แล้วลูกค้าก็ดูถามว่ามีไซส์ไหม เฮ้ยทำไมมีสี่สิบเอ็ด เฮ้ยทำไมมีสี่สิบสอง เฮ้ยทำไมมีแสมีมีสี่สามตรง อย่างเงี้ยคือสังเกตเลยว่าแน่นอนปลอมแน่นอนนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับลูกค้า ไม่มีอะไรมากมาย เพราะว่ามันแค่แค่เปลี่ยนสีไปเท่านั้นเอง เจ็ดสิบก็ผมก็ทำหลายคลิปแล้วมันก็เหมือนเดิมนะครับ ก็แค่เปลี่ยนสี อ่ะ ราคานะครับ สามพัน บาท อ่ะ ราคา สามพัน บาทนะครับ ก็จะมีบอกเลย มีรหัสสินค้านะครับ อ่า ประเทศผลิตนะครับ ผู้ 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 ผู้นำเข้านะครับ ก็คือ Converse Thailand บริษัท Lisport นะครับ อ่ะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้า ยังไงผมฝากด้วยนะครับ ร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ